ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
ตื่นเต้นอีหลีค่ะเบิ่งติล่ะนางจ้องหนูอยู่
ปาด น้องอุ๋งอิ๋งไทรถแห่ได้เนี่ย
อย่าเบาดังอย่าเบาดัง
อย่าบอกดังติเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพอโจสิได้ยิน
บ่เอา
แอบ จุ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 ก่อน
จุจุจุ
<laughs> ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะเด้อเป็นผลงานเพลงอีหลานี่ล่ะจ้าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หูอยู่ว่าผลงานเพลงหยังเอิ้นฮักนางเอกน้อยค่ะ
กราบสวัสดีสวีดัสสวัสดีครับพี่น้องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนกันละกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี ไทยรถแห่ทุกๆท่านกันละกันนะครับ อ่าหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดนะครับที่ผ่านมานะครับ อ่าเสี่ยอาร์มนะครับแล้วก็ ทีมงานไทยรถแห่นะครับได้ นำรถแห่ไปร่วมงาน เปิดวงนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอยู่ที่บ้านแพง นะครับซึ่ง เมื่อนั้นน้องอุ๋งอิ๋งก็มีโอกาสได้ขึ้นมา ร่วมนะครับร่วมแจมกับพี่ๆด้านบนเวที บนรถแห่นะครับ เมื่อนั้นโอ้ยได้ไปสัมผัสแล้วพี่น้อง เชื่อแล้วครับพี่น้องเชื่อแล้วเชื่ออีหลี นะครับว่าเป็นอย่างคนจัง ฮักน้อง เอ็นดูน้องหลายปานนี้ครับ เมื่อนั้นได้ไปสัมผัสอีหลีแล้ว ได้ไปสัมผัสบนรถแห่ เมื่อที่น้องขึ้นมารับเชิญครับเมื่อนั้น น้องอัธยาศัยดีกับทุกๆคน นะครับน้องบ่ถือโต นะครับนี่คือความน่าฮักของเพิ่น นะครับความบ่ถือโตความยังไร้เดียงสาของเพิ่น นะครับเฮ็ดให้โอ้ย จากเอ่อตะกี้ ติดตามน้อง แต่มื้อนี้นี่หลงฮักน้องเลย <laughs> หลงฮักน้องเลยหลงฮักความน่าฮักของเพิ่น นะครับนี่แหละถือว่าเป็นหยัง อ่า เอฟ ซี จัง ฮักแพงเพิ่นหลาย นะครับ อันนี้ก็คือ อ่าความรู้สึกที่ได้ไปพ้อน้องอุ๋งอิ๋งครั้งแรกนะครับอยู่ที่บ้านแพงนะครับ สมพื้นอีหลีที่อ่าแฟนคลับพ่อๆแม่ๆเนาะเออเพิ่นฮักเพิ่นแพง นะครับในฐานะที่ผมเป็นนักร้องไทยรถแห่นะครับได้ไปเทื่อแรกนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกนำนะครับที่ได้เจอน้องนะครับแล้วก็ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนก็น่ารัก นะครับน่ารักทุกคนเลยนะครับทุกคนเป็นกันเองนะครับเอ่ออยากไปสัมผัสอีกอยู่พี่น้อง นะครับผมก็เป็น เอฟ ซี สาวน้อยมาโอ้ติดตามตั้งแต่บอสโจเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ๆ นะครับเฮ็ดช่อง YouTube คู่กับยายเหลี่ยม แต่กี้นี่สาวน้อยเรียนอยู่ไสไกลปานใดก็ไปครับพี่น้อง นั่งรถไฟจากโคราชไป นะครับสอดแจ้งจังกลับบ้านนะครับ เอ่อ เอฟ ซี แต่กี้อาจสิบ่ทันได้หลายจนฮอดปานนี้ครับช่วง เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนาะนะครับที่บอสโจเฮ็ดคลิปใหม่ๆพอมามื้อนี้ อ่าหลังจากที่ผมได้มีโอกาสไป อ่าบ้านแพงนะครับ ไปสัมผัสบรรยากาศอ่าไปสัมผัสบรรยากาศนะครับมืองานอ่าเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ผมทุกคนอัธยาศัยดีมากนะครับ โดยเฉพาะอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี อ่าพ่อแม่แม่ที่อ่ามาเบิ่งอ่ามือเปิดวงเนาะครับเนาะเอ่อขอบคุณพี่น้องสุภสุคนนะครับ อย่าลืมอ่ากดติดตามช่อง YouTube นะครับเต้ยกิตติไทรถแห่ด้วยนะครับ พี่น้องอ่าฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อนะครับฮักพี่น้องสุภสุคนครับ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยทุกๆท่านนะครับ